จริงไหมเหมือนอย่างที่อาจารย์แม่เคยบอกไหมระบบภูมิคุ้มกันของเราเริ่มต้นที่ลำไส้ วิธีที่จะทำให้ลำไส้เราสะอาดหรือระบบภูมิคุ้มกันเราดีนั่นคือการกินไฟเบอร์ การที่ร่างกายได้รับปริมาณไฟเบอร์ที่มากพอและต่อเนื่อง แล้วคุณต้องเลือกชนิดของไฟเบอร์ด้วย ไฟเบอร์ชนิดไหนที่กินเข้าไปแล้วนะเกิดผลลัพธ์ที่สูงสุดในร่างกายนั่นเป็นความสามารถพิเศษของแต่ละคนที่จะเสาะแสวงหาได้ แต่การที่ร่างกายเราได้รับไฟเบอร์ตลอดจะช่วย clean ระบบลำไส้ clean ระบบทางเดินอาหารของเราทั้งหมด และไฟเบอร์ชนิดดีจะไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์ชนิดดีในลำไส้ แบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ได้กินอาหารแล้วเนี่ยมันก็เอาไปสร้างภูมิคุ้มกันให้เราได้มันก็ตื่นขึ้นมาทำงานเองได้ปรับสมดุลการทำงานของลำไส้ได้ปรับสมดุลของการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายได้ เจ๋งไหม เรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่ ชาวแม่มดออนไลน์เนี่ยรู้กันมานานแล้ว รู้มานานแสนนานแล้ว ว่าภูมิคุ้มกันที่ดีเริ่มต้นที่ลำไส้ หนึ่งเลยเบต้ากลูแคนของเราก็ช่วยเรื่องระบบภูมิคุ้มกันอยู่แล้วสารสกัดทุกชนิดสารสกัดทุกชนิดนะที่เราใส่ เข้าไปในแม่มดไฟเบอร์ ล้วนแล้วแต่เกิดประโยชน์กับร่างกายล้วนๆเลยเต็มๆเลยได้ไปทั้งหมดกินไปเท่าไหร่ก็ใช้ได้